เออใครจะถามเมื่อกี้ อ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหลวงพ่อถามกลับนิดเอาส่งไมค์ไปก่อนส่งไมค์ให้โยมได้พูด ก่อนเดี๋ยวนะเออก่อนเปิดรายการก่อนที่หลวงพ่อเปิดข่าวเฮาเนาะคือโยมได้ตั้งประเด็นถามว่าให้หลวงพ่ออธิบายเรื่องสติปัฏฐานสี่ ถูกต้องเนาะ
ค่ะ
ทีนี้หลวงพ่อก็เลยถามเพิ่มเติมว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังไม่ยังไม่ได้อธิบายเรื่องขันธ์ห้า เนาะยังไม่ได้พิสูจน์ให้แจ้งชัดเลยว่าจริงๆอ่ะ มันมีแต่ขันธ์ห้าไม่มีเรา แต่ตอนที่โยมถามตอนนั้นนะเรายังไม่ได้อธิบายเรื่องขันธ์ห้าไง ตอนนี้อธิบายจบหมดแล้วว่าขันธ์แต่ละขันธ์น่ะไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา แล้วก็สรุปคือไม่มีเรา ตอนนี้ใครอยากจะถามใครอยากจะรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่ตอบหลวงพ่อก่อน
ค่ะโยมค่ะ
นะ ใครใครใครต้องการอยากรู้สติปัฏฐานสี่ตอบ
โยมคนหนึ่งนี่แหละค่ะ
อ่าเห็นไหมนี่นึกออกหรือยัง ใครเป็นคนอยากรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่นึกออกแล้วยัง เราใช่ไหมเราเป็นตัวเป็นตนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้ รู้ให้ทันว่าเฮ้ย นี่คุยมาจบถึงขั้นที่ไม่มีตัวตนแล้ว เฮ้ยทำไมยังมีเราอยากรู้อีกอ่ะนี่หลงนะเนี่ยนึกออกไหม
หลง
หลงไง เนี่ยบางทีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอวิชชาง่ายๆเลยเนี่ยคือสมมติว่าตอนที่หลวงพ่อกำลังคุยไล่แบบไล่มาหมดแล้วมันเป็นวิชาไปแล้วใช่ไหม แป๊บเดียวแค่นั้นกลายเป็นอวิชชาอย่างเงี้ยหลง หลงว่ามีตัวมีตนมีเรา อ้าวทีนี้ แก้แล้วบอกแล้ว ว่าจริงๆมันไม่มีเรา ไม่มีเราไม่มีเรามีแต่ขันธ์ห้ามีแต่สังขาร
ค่ะ
อ้าวทีนี้ถามใหม่ยังไงหรือไม่เอาแล้วไม่ถามแล้ว
จิตสังขารนะไงสังขารจิตนะคะจิตข้างล่าง
เออ เอาตกลงจะถามอีกไหม ถามอีกไหม ถ้าถามหลวงพ่อถามกลับเลยถามไปเพื่ออะไร เพื่อให้ประโยชน์ของใคร เพื่อให้ใครรู้ ตอบให้หมดเลย ถามเพื่อใคร เพื่ออะไรเพื่อให้ใครรู้
คือคือเมื่อเช้าเมื่อเช้าตอนที่ทำทำวัดเช้านะคะพอดีเห็นบทสวด บทหนึ่งที่พูดถึงเรื่องสติปัฏฐานสี่ค่ะแล้วก็เลยไม่ไม่เข้าใจก็เลยบอกว่าเดี๋ยวในช่วงชั่วโมงนี้ค่ะจะมากลับเรียนถามหลวงพ่อว่ามันคืออะไรค่ะ
อืม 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 อ่าใช่แต่ตอนนั้นน่ะเป็นการคิดดำริตอนที่ยังไม่รู้แจ้งว่าไม่มีเรา
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะเนาะ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เราคุยกันหมดแล้วคือแจ้งกันแล้วว่ามีแต่ขันธ์ห้าไม่มีเราเลยพ่อก็เลยถามกลับว่าที่ถามเนี่ยใครถามเพื่อจะตอบ ให้หลวงพ่อ ฟังอีกทีหนึ่งว่าใครเป็นคนถามเอาตอบอีกทีหนึ่งใครเป็นคนถาม
สังขารค่ะ
อ่าถ้าเป็นสังขารแล้วถามเพื่อประโยชน์ของใคร
ประโยชน์ของสังขารนั่นแหละ
เออแล้วใครเป็นคนรู้ว่าสังขารเป็นคนถาม
ตัวรู้ค่ะ
แล้วใครเป็นคนรู้ว่าตัวรู้เป็นคน ใครเป็นคนรู้ว่ามีตัวรู้
พูดถูก
เดี๋ยวไล่จนจนจนหมดว่าสุดท้ายก็หนูไงคือให้กลับมาที่ตัวเราให้ได้เพื่อจะได้เห็นตัวเราไม่อย่างนั้นมันจะออกนอกไปเรื่อยไง ไม่เห็นตัวเราสักทีนึง เอาเอาเดี๋ยวหรือเข้าใจแล้วเมื่อกี้จะพูดอะไรก็ตามสุดท้ายเรารู้หมดเลยเรารู้ว่าจิตรู้สังขารรู้นี่เราเป็นผู้รู้อยู่นะเราเป็นผู้รู้ว่าจิตรู้เอ้ยจิตถามสังขารถามหลวงพ่อถามแล้วใครเป็นคนรู้ว่าจิตถามสังขารถามก็เราอันแหละแล้วรู้เราทีเดียวเลยล้มกระดานเลยจบเลยเราคือปกติมันไม่เห็นตัวเราไงเพราะว่าตัวเราเนี่ยมักจะรู้เรื่องอะไรไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยเป็นผู้รู้ ก็เลยมันข้ามไป โยมตามทันไหมเนี่ย โยมโยมตามทันไหมที่เราหลวงพ่อพูดเนี่ย คือคือคือตัวเราเนี่ยมันไปรู้ทุกเรื่องแหละแต่โยนให้เป็นเรื่องอื่นเช่นสมมติว่าเวลาสมมตินะเวลาเราเราได้ยินได้ฟังธรรมะเยอะๆเนี่ยเวลาเจ็บเนาะเวลาเจ็บเนี่ยภาษาภาษาในทางธรรมะเขาเรียกว่าเวทนาเนาะเป็นทุกข์ทางกาย อันนี้คือเราไปอ่านมาไงแล้วก็ก็สมมุติขึ้นมาอย่างนี้ว่าไอ้เจ็บเนี่ยเขาเรียกว่าเวทนาทางกาย มันเป็นสมมุติแล้วเราก็ไปจำสมมุติมาแต่ก็มีเราอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเป็นไปผู้รู้สมมุติแต่เราไม่รู้ตัวเราเลยตัวเราก็บอกว่า คือตัวเราเนี่ยไปบอกเป็นอย่างอื่นหมดเลยแต่ไม่เห็นตัวเราเดี๋ยวตรงนี้มันอธิบายยังไงมันยากนะ ยากในการอธิบายเพื่อให้โยมเข้าใจ เดี๋ยวต้องอุปมาอุปมา อุปมาสมมติอย่างนี้ศาลานี้นะศาลาเนี้ยตอนไม่มีใครอยู่เลยนะมันเป็นศาลาว่าง เมื่อวานวันแรกวันเมื่อวันซืนหรือเมื่อวานเนาะเมื่อวานซืนเนาะ บอกให้โยมขึ้นมาดูบนศาลาที่ว่ามีใครไหมนะคือเดิมอะศาลาว่างไม่มีใครเลยแล้วก็โยมเดินขึ้นมา พอโยมขึ้นมาเสร็จโยมก็มองดิใช่ไหมมีตาก็มองดูที่ว่ามีใครไหม มองไปเรื่อยมองไปเรื่อย สุดท้ายก็เห็นแต่ความว่าง นึกออกไหม เห็นแต่ความว่าง แล้วเวลาไปตอบหลวงพ่อถามว่าเอามีใครอยู่ไหมข้างบนตอนแรกโยมบอกว่าไม่มีแสดงว่าตัวเราเนี่ยที่เป็นผู้มองที่เป็นผู้รู้ที่เป็นผู้เห็นเนี่ย เห็นว่าห้องมันว่าง แต่ไม่เห็นเราผู้รู้ ไม่เห็นเราผู้เห็นไม่เห็นเราผู้เดินขึ้นบนศาลาไม่เห็นตัวเองแต่ตอบอะถูกหมดแหละ แต่เหลืออย่างเดียวคือไม่รู้ตัว พอไม่รู้ตัวก็กลายเป็นว่าตรงนี้เขาเรียกว่าไม่รู้ตัว แต่ถ้ารู้ตัวจะบอกว่าเออตอนขึ้นไปมันมีมีเราอยู่บนศาลานี่อย่างนี้เรียกว่ารู้ตัว เมื่อกี้ก็เหมือนกันเรื่องสติปัฏฐานสี่เนี่ยสมมตินะ สติปัฏฐานสี่ก็คือเป็นเป็นข้อความเป็นภาคปริยัติที่เขาอธิบายกันอย่างนั้นอย่างนั้นมันก็มีของมันแหละคำอธิบายอะนะมีแต่มีใครล่ะอยากจะรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่ ต้องย้อนกลับมาจะพบว่าเอ้ามีเรานี่ว่า อ่าพอพบเราปั๊บมันก็จะเข้าใจด้วยปัญญาว่าเราอะจริงๆอะมันไม่ได้เป็นเราหรอกแต่มันเป็นขันธ์ห้า เพราะฉะนั้นเมื่อรู้เราเท่ากับว่ารู้ครบถ้วนในขันธ์ห้า เมื่อรู้แล้วก็คือวางคือไม่เอา คือรู้แล้วคือไม่ยึดถือคือไม่หลงยึดถือว่าเป็นเราแล้ว เข้าใจถูกว่าจริงๆอ๋อไอเราที่เป็นผู้ผู้รู้ทั้งหลายผู้ถามทั้งหลายผู้อยากรู้ทั้งหลายมันก็คือขันธ์ห้าแล้วก็วางนั่นก็จบตรงเนี้ย จึงไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่องสติปัฏฐานสี่แล้วเพราะมันจบแล้วไง หยุดการเรียนหยุดการศึกษาหยุดการค้นคว้าแล้วไม่ต้องรู้สติปัฏฐานสี่ก็ได้รู้ตัวเราพ้นทุกข์แล้วนี่ มันก็จบตรงนี้ เนี่ยสูตรลัดๆมันเป็นอย่างนี้เป้าหมายสำคัญคือที่เจริญสติที่ทำนู่นทำนี่อะไรแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมารู้ตัวเองแล้วก็วาง พระสูตรต่างๆสติปัฏฐานสี่ก็ใช่รู้ตัวรู้กายเวทนาจิตธรรมมันอยู่ที่ไหนกายก็อยู่ที่นี่เวทนาก็อยู่ที่นี่จิตก็อยู่ที่นี่ธรรมะทั้งปวงก็อยู่ที่นี่ มีสติรู้กายเวทนาจิตธรรมก็คือรู้ตัวทั้งตัวอ้าวเมื่อรู้แล้วไม่ติดไม่ยึดอะไรก็ก็หลุดพ้นแล้วเพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องไปรู้ภาคปริยัติอีกแค่รู้ตัวจบแล้วไง สั้นไหมอ่ะแบบนี้ถ้ารู้ภาคปริยัติก็ไม่เสียหายแต่อย่าหลงในภาคปริยัติใช่ไหมรู้มากก็ดีจะได้พูดไปพูดไปแต่อย่าไปหลงในความรู้ ใช่ไหมแต่ความหลุดพ้นนี่ต้องกลับมารู้ตัวเพราะในภาคปริยัติก็ก็บอกให้รู้ตัวแต่เราไปหลงในภาคปริยัติสมมตินะนะก็ยาวยาว แล้วคนหลงเยอะมากเลย โอ้โหอธิบายเป็นฉากเป็นฉากปฏิจจสมุปบาทปัจจยาสังขาราสังขาราแต่ไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะไปจำเข้ามาหรือไปรู้มาไม่เห็นตัวเองเลยเป็นปฏิจจสมุปบาทหัวขบวนซะเองคือเอาวิชาเราก็งงคือเอาเรียนก็ได้แต่สุดท้ายเนี่ยมันมาทางลัดก็คือกลับมา กลับมารู้ตัวเองเอาไหมกลับมารู้ตัวเองแล้วสุดท้ายก็วางตัวเองจบมันจบที่ตัวเองเนี่ยใช่ใช่ใช่เออเอาใครจะพูดนะหนูใช่ไหมเออเขาไม่มาเออเอาเสริมเสริมเนี่ยคุยอย่างนี้แหละมันจะเกิดสติปัญญาแล้วก็ ทำให้กระชับโหมันอืม
หนูจะกำลังจะขอให้พระอาจารย์ช่วยแนะนำหนังสือที่อ่านเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ ให้เรามีความรู้พื้นฐานที่ง่ายๆและเข้าใจ ให้ <laughs> พอพระอาจารย์บอกว่าเรารู้ตัวเราปุ๊บ เราไม่ต้องไปหาอะไรเลยงั้นหนูไม่ต้องเรียนอย่างนั้นเหรอเจ้าคะ
ทีนี้นะก่อนหลวงพ่อจะตอบนะ ให้ถึงความ ไม่ยุ่งยากไม่เหนื่อย นะและโยมตอบเอาเองว่าการที่เอาตัวเรา ไปเรียนไปศึกษา นะเอาตัวเราไปวัดโน้นไปวัดนี้ แล้วไปหาครูบาอาจารย์วัดโน้นนี้แล้วก็ไปอ่านพระไตรปิฎกเยอะๆๆๆๆเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก ถ้ารู้ตัวเราเป็นแล้วรู้สึกว่านี่นะคือมรรคคือทางมัน จบเลยเนี่ยเอาโยมจะเลือกแบบไหนอ่ะถ้ารู้แบบเนี้ยเออ
ก็เลือก
รู้แบบยากกับง่าย
เลือกง่ายแต่ต้องมีพื้นฐานด้วยได้ใช่ไหมเจ้าคะเพราะว่าอย่างฟังโยมหลายๆท่านที่แบบว่าพี่ๆหลายๆคนที่แบบ
เออ อืม
มีความรู้
ใช่
อ่าเขาบอกมาเราก็อ้ออ้อ
อืม อืม
จริงๆมันก็ควรจะมีความรู้พื้นฐาน
แต่จริงๆมันก็ถูกอ่ะ สมมติว่าหลวงพ่อจะบอกว่ามาทางลัด แบบไม่เหนื่อยอ่ะคือรู้สึกตัวเนาะ เขาฟังเขาไม่เข้าใจไงเขาต้องลำบากก่อนไง ต้องลำบากต้องไปนู้นไปรู้เยอะๆสุดท้ายโธ่นี่ถ้ารู้อย่างนี้กูไม่ไปหาให้เสียเวลาหรอก มากลับมารู้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นปกติธรรมชาติธรรมดาจะต้องลำบากซะก่อนคือจะต้องไปเรียนไปฟังภาคปริยัติไปเรียนเยอะๆๆแต่สุดท้ายมันมาจบตรงที่รู้ตัวแล้วก็สิ้นยึดอ่ะ จบเลยอ่ะ เพราะนั้นก็ ก็จำเป็นนะเนาะ <laughs> ว่าไปแล้วเนาะอยู่ๆไม่มีอะไรสะสมมาก่อนเลยบอกว่าให้รู้ตัวข้อมูลไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดปัญญาได้
อย่างอย่าง
ก็เลยต้องไปเหนื่อยก่อน ก็ถูกแล้วไงแต่ตอนนี้พวกเราเหนื่อยมาเยอะแล้วใช่ไหม เออเมื่อเหนื่อยมาเยอะแล้วก็โยมทำไมต้องไปเหนื่อยอีกอ่ะไม่ต้องเหนื่อยแล้วก็รู้ตัวปัจจุบันเดี๋ยวนี้ตอนนี้แล้วก็สิ้นยึดแล้ว
อ๋อ
จบแล้วหายเหนื่อยหลวงพ่อเทียนคือว่าหยุดการศึกษาหยุดการค้นคว้านี่แหละคือความสงบความสงบอย่างยิ่งคือ
เจ้าค่ะ อ๋อ
หยุดหาหยุดดิ้นรน แล้วก็มันไม่เหนื่อยสงบเพราะนั้นคำว่าความสงบคือหยุดแล้วเกษียณราชการแล้วไม่ทำงานแล้วไม่ทำงานไม่ต้องไปเรียนรู้ไม่ต้องอะไรแล้ว จบแล้ว แต่ถ้าสมมติเราฟังไม่เข้าใจก็ต้องไปหาอีกไปค้นอีกไปฟังอีก จนกว่าได้มีข้อมูลให้เกิดปัญญาที่สะสมเหมือนของโยมที่บอกว่าโยมอาจจะก่อนหน้านี้เคยฟังคนโน้นคนนี้มาเยอะพอสมควรแต่พอมาฟังแบบนี้เออมันปิ๊งเลยนั่นแหละที่มาที่ไปเหตุปัจจัยก็คือสะสมการได้ยินได้ฟังมาแต่ตอนนั้นมันเหนื่อยใช่ไหมแต่พอมาถึงปลายแล้วนะโอ้แค่รู้ตัวแค่นี้เอง ถ้ารู้แจ่มแจ้งว่าเนี่ยคือมรรคก็เจริญในมรรคให้มากก็คือรู้ตัวรู้ตัวไม่ต้องอ่านหนังสืออะไรมากแล้วหลวงพ่อเทียนบอกตำราไม่ต้องอ่านก็ได้ คนที่เขาเข้าถึงหมดแล้วก็ตำราก็โยนทิ้งหมดเลยตำราก็มีของมันไปแต่ไม่มีผู้ไปเรียน ไม่ต้องไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าจะเรียนก็ไม่เสียหายเพื่อจะได้รู้ภาคปริยัติเพื่อจะได้สื่อสารจะได้สอนคนอื่นก็ว่าไปอันนั้นเป็นส่วนที่เออพอใจที่จะเรียนก็เรียน หลวงพ่อเทียนไม่เห็นเรียนอะไรมากท่านไม่รู้หนังสือแต่ท่านก็เข้าใจธรรมะขั้นสูงได้อะ เออเพราะนั้นเนี่ยเรารู้จักแล้วว่าแบบง่ายก็มีแบบยากก็มีตอนนี้มาถึงที่ง่ายแล้วก็คือจบแล้วก็คือรู้ตัว รู้ตัวเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวนี้เลยเนี่ยรู้ตัวเองเนี่ยนั่งอยู่นอนอยู่พูดอยู่คุยอยู่เห็นรู้ตัวเองอยู่เนี่ยรู้กายรู้ใจอยู่ในตัวเนี่ย แล้วก็หลุดแล้วพ้นแล้ว เบาเหวงเลยเบาอยู่เลย เอาทีนี้เอา <laughs> ดีเหมือนกันนะที่ถามว่าจำเป็นไม่ต้องไปหาเราบอกเออเออก็แล้วแต่เลือกเอาก่อนเออ ก็ดูพระพุทธเจ้านี่ก่อนจะเป็นพระพุทธเจ้าอ่ะเป็นพระโพธิสัตว์ใช่ไหมท่านบำเพ็ญบารมีมาเท่าไหร่อ่ะเท่าไหร่อ่ะ ทำมาทุกอย่างเสียสละชีวิตเขาแล้วให้เสือกินเขาแล้วเป็นนู่นเป็นนี่มาแล้วเนาะ แล้วก็อดข้าวอดน้ำก็แล้วเอาหรือว่าไปทางกามสุขบำเรอความสุขครบถ้วนหมดแล้วแต่มันไม่พ้นทุกข์เลยอะ สุดท้ายมาพ้นทุกข์ตรงที่รู้ตัวเองแล้วรู้เข้าใจว่าตัวเองคือขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนน่ะ ก็วางเลยสุดท้ายก็มาจบตรงนี้เพราะนั้นเอาจุดจบของพระพุทธเจ้าสิก็คือรู้ตัว แต่ก่อนจะถึงขั้นนี้นู่นเห็นไหมลำบากแค่ไหนอ่ะ อันนั้นเป็นหนทางที่มันมันผิดแต่ความผิดมันก็ทำให้เข้าใจว่าผิดแล้วก็รู้ถูกขึ้นมา เออมันก็เป็นอย่างนี้นะธรรมะว่าไปแล้ว เหมือนกับการจะพ้นทุกข์ก็เหมือนกันนะจะต้องมีสติรู้ตัวคือรู้ทุกข์ รู้ทุกข์อย่างแจ่มแจ้ง ว่านี่คือทุกข์คือทุกข์คือทุกข์ เอาสุดท้ายแล้วแก้ปัญหาไม่ได้คือเหมือนกับว่าไม่รู้จะทำอะไรกับทุกข์แล้วก็เลยไม่ยึดถือทุกข์วางเลยพอวางมันก็พ้นทุกข์อ่ะ ทุกข์มีแต่ว่าวางไม่ยึดถือไม่มีผู้ยึดถือมันก็พ้นทุกข์ก็ต้องอาศัยทุกข์ เพื่อให้หลุดพ้น เออมันก็เป็นอย่างนั้นเพราะงั้นนะที่โยมถามเนาะลำบากก็เออลำบากไปก่อนก็ถูกแล้วแต่ถ้าโยมลำบากแล้วพอแล้วก็ไม่ต้องลำบากก็ได้รู้ตัวง่ายๆตอนนี้เนาะรู้สึกตัวแบบนี้ใครสงสัยอะไรอีกอะทีนี้อ้าวส่งไมค์ไปข้างหลัง
อาจารย์คะแล้วที่ เขาเรียนกันอย่างเงี้ยค่ะว่าทางด้านโลกุตระแล้วก็แบบว่ามี เหมือนกับลำดับขั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโสดาบันสกทาคามีอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะคราวนี้ในเส้นทางเนี้ยได้กล่าวถึงในเท่าที่โยมได้ยินมาไหมเจ้าค่ะ
ก็มีแหละเพราะว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้ท่านรู้เยอะรู้ทุกอย่างอ่ะแล้วก็มาบัญญัติเนาะบัญญัติในสิ่งที่ท่านทราบท่านรู้ทีนี้พวกเราเนี่ยไม่ได้ตรัสรู้อย่างพระพุทธเจ้าก็เลยอาศัยตำราอาศัยคำพวกนี้มาอ่านเนาะ มาอ่านเพื่อว่าเออพระพุทธเจ้ารู้อะไรมานะ แต่ทีนี้ว่าถ้าเราเนี่ยยังเป็นมีตัวตน ใช่ไหมมันก็ต้องเป็นตัวตนก่อนเพราะความหลงผิดเป็นอวิชชาเป็นตัวเป็นตนเราก็ตัวเราก็ไปอ่านพอไปอ่านเสร็จก็จะเข้าใจ แต่ตัวเราอาจจะเข้าใจผิดก็ได้เพราะว่าอันนู้นมันเป็นคำของพระอรหันต์เนาะ เออเราปุถุชนอย่างเงี้ยก็เลยเข้าใจผิดพอเข้าใจผิดเสร็จก็ไปตีความหมายผิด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 อ้าวโดยเฉพาะยิ่งมีความเห็นผิดนะเช่นเช่นว่าโสดาบันเนี่ยก็บอกว่าละสักกายทิฏฐิได้คือเห็นว่ากายนี้จิตนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนคือไม่ใช่เราเนาะ ทีนี้พอไม่ใช่เราเสร็จแล้วตัวเองก็ยังมีกิเลสอยู่แล้วก็ไปเทียบออกไปเทียบไปเทียบเอาเองว่าเอ้ยกายนี้ เฮ้ยเราเห็นถูกแล้วนะว่ากายนี้ไม่ใช่เรา เราเห็นถูกแล้วนะเนี่ยว่าจิตนี้ไม่ใช่เราเฮ้ยเราเห็นถูกแล้วเราได้โสดาบันแล้วอย่างนี้โยมว่าได้โสดาบันไหมไม่ได้เพราะยังมีเราเป็นผู้รู้ผู้เห็นอยู่อ่ะ โสดาบันคือมันต้องไม่มีเราแล้วอ่ะเออเห็นถูกแต่นี้บอกว่าเราเห็นแล้วเราเห็นถูกแล้วเราได้เราได้โสดาบันโธ่ไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะยังมีเราเป็นผู้ได้อ่ะโสดาบันคือมันไม่มีเราแล้ว คือเห็นถูกต้องว่ากายนี้จิตนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เรา เพราะนั้นนะตำราโอเคก็ถูกแล้วแต่เป็นความรู้ของพระพุทธเจ้าได้เขียนไว้ แต่อย่างเราอ่ะมันไปอ่านแล้วก็ตีความเข้าข้างกิเลสแล้วก็ไปยึดอีกต่างหากอีก นะมันไม่ผิดหรอกคือเป็นแผนที่นะเป็นแผนที่แต่เมื่อหลุดพ้นไปหมดแล้วเนี่ยก็ตำราก็ส่วนตำราไปไม่มีผู้ยึด ตำราก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละแต่ไม่มีผู้ยึดไม่มีใครเป็นเจ้าของตำราไม่มีใครไปยึดว่ากูรู้กูรู้มันไม่มีกูไงมันไม่มีตรงนี้นะ เออนี่หลวงพ่อก็พูดรวมๆไปอย่างนี้ไหนๆก็มันมาถึงขั้นปลายแล้วนี่ไม่ต้องไปรู้อะไรแล้วรู้ตัวอย่างเดียว รู้ตัวปัจจุบันแล้วก็เข้าใจถูกว่าตัวเนี้ยเป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็นตัวเนี้ยที่นั่งพูดนั่งคุยเนี่ยเป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็น เป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็นคือมันจะเห็นตรงนี้ได้คือต้องรู้สึกตัวเพราะว่าถ้าลืมตัวมันไม่เห็นเนาะไม่เห็นตัว อ่าแต่มีสติรู้ตัวรู้ตัวเห็นตัวรู้ตัวเห็นตัวแล้วรู้ว่าทั้งตัวทั้งตัวทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ย เป็นของไม่เที่ยงเป็นของตายเป็นของตายแล้วเรื่องอะไรต้องไปยึดของตายเล่าถ้าไปยึดมันก็ตายไปกับมัน แต่ถ้าไม่มีผู้ยึดก็ไม่มีผู้ตายแต่ไอ้ไอ้ตัวที่ ที่มีอ่ะมันตาย สิ่งใดมีสิ่งนั้นต้องตายคือสิ่งนั้นต้องดับแต่สิ่งใดไม่มีสิ่งนั้นไม่ต้องเกิดและไม่ต้องดับธรรมชาติจึงมีสองประเภทประเภทหนึ่งประเภทที่มี กับประเภทที่ไม่มีไม่ปรากฏนะ นี่ธรรมชาติมันมีสองสิ่งนะธรรมชาติเนี่ยถ้าถ้าแยกกันให้ขาดเลยแบบรวมๆเลยเนี่ยมีประเภท ปรุงแต่งก็เรียกว่าสังขารอ่า กับอีกประเภทหนึ่งคือไม่ปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขารนี่มีสองประเภท เพราะนั้นไอ้ความปรุงแต่งมันก็ต้องเป็นปรุงแต่งตามเหตุตามปัจจัย แต่ไม่ปรุงแต่งที่วิสังขารเนี่ยไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยไม่มีเหตุปัจจัยไม่มีไม่มีเหตุอะไรที่ต้องให้ปรุงแต่งอ่ะคือมันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วมีแบบไม่มีอ่ะเกี่ยวงงอีกเข้าใจได้ไหมมี มันเอาตอนแรกบอกว่าธรรมชาติที่มี ธรรมชาติใดมีธรรมชาตินั้นจะต้องหมดอ่ามีแล้วหมดเขาเรียกว่าสังขารแต่มันมีธรรมชาติอีกอันหนึ่งคือไม่มี เมื่อไม่มีมันก็ไม่หมดแล้วก็ไม่เกิดแล้วก็ไม่ดับ แต่ธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับที่ไม่มีมันก็มีนะ พูดแล้วเอ้าเราสวดมนต์ก็มีอยู่คำหนึ่ง ความตายเป็นของเที่ยงอ่ะตอนแรกเราบอกอะไรก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงใช่ไหมแต่พูดไปพูดมาความตายเป็นของเที่ยง ของเที่ยงในที่นี้คือมันตายแน่นอน <laughs> มันตายแน่นอนเขาเลยว่ามันเที่ยงโยมเคยสับสนในภาษาไหมล่ะคือบางทีเนาะมันมีอยู่เนี่ยถ้าไม่ จำไม่แม่นก็หยิบหนังสือสวดมนต์ดูดิมันจะมี ความตายเป็นของเที่ยงแต่จริงๆใครก็บอกความตายเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงคือมันมันเที่ยงก็คือมันต้องตายแง่แง่ไงมันเป็นอื่นไม่ได้สิ่งที่เกิดมาจะต้องตายแง่แง่เอาเป็นว่านี่นี่เรื่องเรื่องเรื่องใหม่แล้วนะกำลังพูดเรื่อง ความมีกับความไม่มีหลวงพ่อคำเขียนบอกไม่มีแล้วพวกเราไอเนี่ยที่นั่งอยู่นี่นะอันนี้เป็นความมีสังขารเนี่ยมีแต่ก็เกิดดับ แต่วิสังขารน่ะเป็นความไม่ปรากฏเป็นความไม่เกิดเขาก็เลยเรียกแบบสมมติว่ามันไม่มี อ่าเพราะฉะนั้นมันจะตรงข้ามกับความมีคือตรงข้ามกับสังขาร ซึ่งธรรมชาติเนี้ยมันเป็นธรรมชาติประเภทสองประเภทอ่ะ ทีนี้เวลาเราปฏิบัติบางทีอ่ะเราไปบังคับไปเคี่ยวเข็นไอ้ความมีเพื่อเพื่อไม่ให้มันมี เช่นร่างกายเนี่ยมันจะต้องมีเจ็บมีปวดเป็นธรรมดาใช่ไหม เราก็พยายามสุดความสามารถทำยังไงทำยังไงเพื่อมันไม่มีความปวด ทำได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตาความปวดมันก็มีเหตุปัจจัยมันก็มีใช่ไหม แต่ความไม่มีอ่ะ ไม่มีความปวดอ่ะมันก็มีนะ คือมันไม่ใช่ความปวดไงมันมีแต่ไม่ใช่ความปวด เออโยมลองใช้ปัญญาดูดิ พอเข้าถึงไหม หลวงพ่อยกตัวอย่างแบบนี้ เออเอออ่ะเปิดไปเปิดไปไม่เป็นไรใส่ไปเลย
เมื่อคืนพระอาจารย์สอนเรื่องสิ่งหนึ่งที่มีเป็นสิ่งที่ว่างเปล่าแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
อืม
กับ จิตที่มีอาการเกิดได้คือความรู้สึกต่างๆพอเกิดแล้วก็จะดับเกิดแล้วก็จะดับอันนั้นคือจิต
อ่าเออเออ อืม อืม
แต่หนูนึกไม่ออกว่าสิ่งนั้นว่างเปล่าหนูกำลัง
เออเอางี้เรา จะพูด ถ้าให้เข้าใจง่ายนะเราต้องยกตัวอย่างสิ่งที่อยู่นอกตัวก่อนก็ได้โยมอาจจะเข้าใจ แล้วเมื่อหลวงพ่ออธิบาย ยกตัวอย่างสิ่งที่อยู่นอกตัวเสร็จแล้วเดี๋ยวโยมก็หลวงพ่อก็จะโยงมาที่เรื่องใจ นะ ว่ามันก็คือ ลักษณะมันคล้ายกันสมมุตินะ ความไม่มีชื่อมันก็โอเคพอเข้าใจได้คือคือมันไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยนะไม่มีอะไรเลย แล้วต่อมามันก็มีบางสิ่งเกิดขึ้น คือเดิมมันไม่มีแล้วก็ต่อมามันก็มี เช่นสมมติว่าตรงนี้ไม่รู้โยมจะเข้าใจไหมสมมติว่าดวงอาทิตย์ แต่เดิมอ่ะเดิมอ่ะมันไม่มีดวงอาทิตย์แล้วต่อมามันมีดวงอาทิตย์แต่ไม่รู้โยมจะเชื่อหรือเปล่าว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมัน มันเป็นสิ่งที่มี แต่ก่อนจะมีมันมันไม่มีดวงอาทิตย์ไม่รู้จะเข้าใจถึงตรงนี้หรือเปล่า รู้ยากเนาะเออยากโอเคเอาถ้างั้นเอาง่ายๆกว่าเอาเป็น เอาศาลานี้ศาลานี้นะอ่าเออศาลานี้นะ ตรงนี้โยมพอมองออกไหมว่าแต่เดิมตรงนี้ไม่มีศาลา อ่าเข้าใจเนาะ เออแล้วทำไมโยมเข้าใจได้อะโยมก็เกิดมาไม่ทันหรือว่าเพิ่งเห็น เออฮะ โอ้ดวงอาทิตย์มันมันมันความรู้สึก <laughs> มันไกลเกินเนาะ
คือเขาเรียกว่ามันมีมันอยากมาไง
เออเออคือเราสาวไม่ถึงว่าว่ามันมันมีมาตั้งแต่เริ่มแรกหรือว่ามันไม่มีโอเคยากถ้างั้นเอาศาลานี้เนาะ อ่าศาลาเนี้ยแต่เดิมหลวงใช้หลวงพ่อใช้คำว่าแต่เดิมไม่มี แต่ตอนนี้มันมี แล้วเชื่อไหมว่าต่อไปเนี่ยศาลานี้หมด เชื่อนะเออเนี่ยมันคือมันเป็นกฎไตรลักษณ์เขาเรียกว่าสิ่งใดมีสิ่งนั้นต้องหมด
ตอนนี้คือตั้งอยู่ ศาลายังตั้ง
ใช่ อ่าโอเคเราเข้าใจทีนี้เราย้อนหลังไปนิดหนึ่งดิ ก่อนจะมีศาลาเนี้ย มันมีอะไรล่ะก็มีความไม่มีถูกต้องไหม อันนี้เราเราพูดถึงเฉพาะศาลานะเราไม่เอาต้นไม้เราไม่เอาอย่างอื่นเพื่อให้กระชับ เราก็จะมองเห็นเลยว่าก่อนที่จะมีศาลามันก็มี ความไม่มีโอเคแล้วยัง มีความไม่มี อ่าเห็นไหม เนี่ยตรงนี้มันเรื่องของปัญญา เอาล่ะก่อนจะมีศาลานี้มันก็มีความไม่มีแล้วตอนนี้มีศาลา แล้วต่อไปศาลานี้ก็ต้องหมดไป แต่ความไม่มีเนี่ยมันต้องหมดไหมความไม่มีคือไม่ใช่ศาลาไงคือมันไม่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เออเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยหมายความว่าศาลาเนี้ยจะมีหรือไม่มีก็ตามแต่ความไม่มีเนี่ยมันยืนพื้นอยู่อย่างนั้น ศาลาเนี่ยไม่อาจจะไปวางบนความไม่มีให้เต็มพื้นที่ได้เพราะว่าความไม่มีเนี่ยมันไม่มีขอบไม่มีเขตจะให้เต็มก็ไม่ได้เพราะมันเป็นธรรมชาติคนละประเภทกัน ความไม่มีเนี่ยเป็นธรรมชาติประเภทหนึ่งคือมันไม่มีอย่างนั้นอยู่ถาวรเลย เป็นอนันตกาลเลยเป็นอมตะเลย แต่ศาลาต่างหากที่มีแล้วก็หมดไปตรงนี้เลยทำให้เข้าใจธรรมชาติสองประเภท ประเภทหนึ่งคือความไม่มีเมื่อมันไม่มีมันก็ไม่ต้องเปลี่ยนสภาพอะไรเลยเพราะมันไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงมันไม่มีจะเปลี่ยน เข้าใจได้นะ ส่วนศาลามันมีแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนคือเสื่อมสลายแล้วสุดท้ายในที่สุดก็คือหมดหายไป เพราะนั้นตรงนี้ชี้ให้เห็นว่าศาลาเนี่ยเป็นสังขารสมมติหลวงพ่อจะใช้นะศาลานี้เป็นสังขารแต่ความไม่มีเนี่ยเป็นวิสังขารคือความไม่ปรุงแต่ง เป็นความที่ไม่เกิดไม่ดับเป็นความที่ไม่มีการเสื่อม เป็นของแท้แท้ก็คือว่าไม่มีวันเปลี่ยนไม่มีวันเปลี่ยนแปลงมันก็เลยแท้ความไม่มีนะแต่ศาลาเนี่ยเป็นของปลอมเป็นของไม่แท้ อันนี้พอเห็นภาพนะอ่ะ ทีนี้หลวงพ่อจะมาโยงมาเทียบกับจิตใจ จิตใจเลยนะ เอาเราเรามาคุยกันแบบนี้ก่อนความทุกข์อยู่ที่ไหน ทุกข์เออเราไม่พูดถึงเรื่องกายเนาะ ความทุกข์อยู่ที่ใจความสุขอยู่ที่ไหนความโกรธอยู่ที่ไหนที่ใจความหงุดหงิดรำคาญความโลภอยากได้อยากมี นึกออกแล้วยังว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ที่ใจแสดงว่า ไอ้สิ่งที่หลวงพ่อยกตัวอย่างเนี่ยพวกนี้เป็นความมีหมดเลยถูกต้องเนาะ แต่ก่อนจะมีมันต้องมีอะไรล่ะ ก็ความไม่มี อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งใดมีสิ่งนั้นจะต้องดับ เพราะฉะนั้นความโลภความโกรธความหลงที่หลวงพ่อยกตัวอย่างพวกนี้ มีแล้วก็สุดท้ายเกิดดับหมดเลย แต่พื้นของของของสิ่งที่เกิดที่ดับอันนั้นแหละคือความไม่มี ความไม่มีอันนั้นแหละเอาสมมติเราจะมาสมมติชื่อกันจะตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ อ่าสมมุตินะเออเดี๋ยวเดี๋ยวจะตั้ง จะตั้งชื่อสมมุติกันให้ตรงเพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าไอ้ความไม่มีนั้นเนี่ยเราควรจะสมมุติยังไงอันนี้เราเอาสมมุติกันเองนะ อ่าส่วนความเกิดดับเรารู้จักกันแล้วความโกรธความโลภความหลงอะไรเป็นความมีแล้วก็หมดแต่ความไม่มีอ่ะมันก็มีของมัน เข้าใจได้แล้วเนาะ เออเอาสมมติว่าตั้งคำว่าปกติ ปกติคือไม่มีปฏิกิริยาใดๆทั้งหมดซึ่งเป็นอมตะ ไม่มีวันจะเปลี่ยนแปลง แต่สิ่งที่มีเปลี่ยนแปลงได้เพราะนั้นธรรมชาติทุกอย่างก็มีครบในตัวในตัวเนี้ยในตัวเองเนี่ยเพราะความโกรธมันก็เกิดในนี้แหละอ่าเกิดในความปกติเนาะใช้คำว่างั้นนะความมีเกิดในความปกติอ่า แต่ความปกติไม่ได้เป็นความมีแต่ชื่อเขาสมมติเรียกว่าปกติ ไม่ได้หมายความว่านิ่งหรือว่าเฉย เพราะนิ่งเฉยก็เป็นความมีนิ่งก็เป็นสิ่งถูกรู้ได้เฉยก็เป็นสิ่งถูกรู้ได้ แต่ความปกติไม่อาจจะถูกรู้ได้ไงเพราะมันเป็นความไม่มีคือไม่รู้จะเอาหูตาไปมองตรงไหน บอกไม่ได้แต่พอเข้าใจด้วยปัญญาว่ามันมีก็แล้วกันแหละไอ้ความความปกติอ่ะ อ่าพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะพบสองอย่างว่าเอ้าทุกอย่างมันก็อยู่ในตัวหมดแล้ว เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ให้ถึงเข้าความปกติอ่ะเราต้องไปหาที่ไหนไหมอ่ะต้องไปหาที่ไหนไหมความปกติอ่ะ ไปหาที่ไหนก็มันมีอยู่แล้วเออมันมีอยู่แล้วอยู่ในนี้ แต่ความผิดปกติก็คือความหงุดหงิดความอะไรเนี่ยก็มันก็มีของมันแต่มันคนละประเภทกัน ความผิดปกติก็เกิดดับความผิดปกตินะเกิดดับแต่ความปกติไม่เกิดไม่ดับคือไม่เปลี่ยนนั่นแหละคือ ที่สุดแห่งทุกข์ก็คือความปกติ แล้วทีนี้เวลาเราปฏิบัติธรรมเราพยายามจะหาความปกติใช่ไหม เอาก็ความปกติมันมีอยู่แล้วมีที่แบบไม่มี แล้วเราจะไปหาที่ไหนเจอในเมื่อมันมีอยู่แล้วหรือจะไปทำให้สิ่งสิ่งผิดปกติให้มันปกติเหรอทำสำเร็จไหมล่ะมันเยอะแยะไปหมดไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นให้มันทำงานเป็นไปตามหน้าที่เลยไอ้ปกติมันก็มีอยู่แล้วมันก็เป็นอย่างนี้ไม่ต้องไปทำ ส่วนไอ้ที่ผิดปกติเอามันก็ตามเหตุตามปัจจัยก็ไม่ต้องไปทำอย่างเดียวก็คือรู้มัน แต่ในปกติเนี่ยหลวงพ่อก็จะบอกว่า มันมีความรู้ ถึงมันไม่มีอะไรก็ตามแต่มันมีความรู้ในปกตินี่นะมีความรู้หมายความว่าอะไรที่ผิดปกติอะ อะไรที่เกิดขึ้นในความปกติมันรู้หมดความโกรธเกิดขึ้นมันก็รู้ความความโมโหเกิดขึ้นก็รู้ความหงุดหงิดก็รู้ เพราะฉะนั้นนะความปกติเนี่ยคือมันมีคุณสมบัติพิเศษนอกจากเป็นความไม่มีอะไรก็จริงแต่มันมีความรู้ มันรู้แจ้ง รู้แจ้งก็คือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในในความปกติที่โยมว่าน่ะมันรู้หมดสุขเกิดขึ้นก็รู้ถูกสุขดับแล้วก็รู้ อะไรเกิดขึ้นมันก็รู้รู้ก็มันรู้อยู่แล้วไง อันเนี้ยที่เราเรียกสมมติอีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าใจ ก็ได้ ใจรู้ใจรู้ใจรู้รู้ซื่อๆนั่นแหละไอ้รู้ซื่อๆนั่นแหละคือไม่ปรากฏตัวผู้รู้เนี่ยเพราะนั้นภาษาสมมติมันมันมีเยอะแล้วแต่จะสมมติจะสมมติว่าพุทธะก็ได้พุทธะแปลว่ารู้แต่พุทธะไม่มีตัวตน พุทธะเป็นความไม่ปรุงแต่งเป็นความไม่เกิดไม่ดับ แต่สิ่งเกิดดับคือไม่ใช่พุทธะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี้ยมันอยู่ในนี้หมดแล้วแต่เราไม่เข้าใจก็เลยดิ้นรนไปแสวงหาความพ้นทุกข์ตามสำนักต่างๆไปเอาที่โน่นที่นี่มันนอกตัวหมดเลยนอกใจหมดเลยอะ ที่แท้มันอยู่ที่ใจแต่เราไม่เห็นใจเพราะเราหลง หลงไปหา ถ้าหยุดหลงเมื่อไหร่เข้าใจว่าโอ้ความพ้นทุกข์คือใจนั่นเองหรือความปกติ ความปกติคือสิ่งที่มีอยู่แล้วไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องไปแต่งไม่ต้องไปสร้าง ส่วนไอ้ความไม่ปกติมันก็มีเหตุปัจจัยมันก็เกิดดับอยู่ในความ ปกติตรงนั้นความปกติไม่ได้เสียไปเพียงแต่ว่าไอ้ สติปัญญาคือแยกไม่ออกไปเห็นสิ่งผิดปกตินึกว่าใจ นึกว่าความปกติเสียไปแต่จริงความปกติมันไม่ได้เสีย มันไม่ได้เสียไปไหนเพราะมันเป็นความไม่มีมันจะเสียตรงไหนอ่ะนี่มันเป็นชื่อเรียกอะเนาะถ้าสมมติว่าปกติบางคนพอฟังแล้วเออมันยังขัดแย้งกันอยู่เพราะมีสิ่งผิดปกติอยู่ดังนั้นเปลี่ยนใหม่ก็ได้ เปลี่ยนเป็นว่าใจว่างเปล่าก็ได้ที่ไม่มีอะไรเลยแต่สิ่งที่เกิดในใจก็เป็นสิ่งที่มีเกิดดับในใจแต่ใจยังไม่เกิดไม่ดับใจเป็นความว่างเปล่าอันนี้ก็พอจะเข้าใจง่ายขึ้นเพราะนั้นเราจะคำใช้คำสมมติไหนก็ได้แต่ว่าเมื่อใช้แล้วมันรู้สึกว่าเออมันถึงใจดีมันมันเข้าใจได้อะมันแบบเป็นแสงสว่างที่จะเห็นอะไรได้อย่างเงี้ย